เห็นไหม นี่มันเป็นอย่างนั้นนะ เราไม่เข้าใจหลักของธรรมชาติเห็นไหม รู้ตามความเป็นจริงของมันนี่ไม่ต้องไปอ่านธรรมะนะ ท่านบอกให้เอาตามความเป็นจริงนั่นแหละคือธรรมชาติ ความเป็นจริงไม่ใช่ว่าต้องในคัมภีร์ตามข้าสอนไม่ใช่นะเราไปเห็นยังไงเป็นอย่างนั้นแหละคือเรายอมรับ ความจริงไม่ฝืนนะ ธรรมะคือยอมรับพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ฝืน พระอรหันต์ท่านไม่ฝืนธรรมชาตินะ ท่านยอมรับธรรมชาติ อะไรเกิดขึ้นท่านก็ยอมรับเหมือนกับไม่ให้เหมือนกับยอมทุกอย่างไม่ใช่นะ ท่านยอมรับความจริง เห็นไหมเหมือนกับเกิดแก่เจ็บตายท่านก็ยอมรับเห็น อะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะแก่เจ็บตายท่านยอมรับท่านไม่ไปฝืน มองเข้ามาด้านในปุ๊บก็เห็นกายตัวเอง ความรู้สึกเกิดขึ้นท่านก็มองมันอย่างนั้น อารมณ์เกิดขึ้นท่านก็มองมันท่านก็รู้มัน ท่านไม่ฝืน มันจะเป็นอารมณ์ที่ดีอารมณ์ที่ชั่วท่านก็ไม่ฝืนมันท่านก็แค่มองแค่รู้ นั่นคือหลักของธรรมชาติเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะ อะไรเกิดขึ้นท่านก็ดูมันมันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวไปมันก็ดับ นั่นธรรมชาติของขันธ์นะ ทุกสิ่งพูดจะว่าร้อยเต็มร้อยก็ได้ มันรู้สึกดีบ้างรู้สึกหงุดหงิดบ้างรู้สึก ปวดหัวรู้สึก หัวตึง รู้สึกมึนบ้างนั่นแหละอาการขันธ์ทั้งนั้น ไม่ต้องไปถามว่ามันเป็นอะไรเนาะขันธ์ มันเกิดขึ้นได้อย่างเพราะสิ่งแวดล้อมไง เห็นไหม เหมือนกับวันนี้เราโอ้ยมาปุ๊บเมื่อวานนี่ก็ไม่เท่าไหร่ แต่อาจารย์ก็เตรียมการเตรียมงานเขาก็ถือว่าดีนะ เพราะเขาเก่งแล้วมอบภาระให้เขาปุ๊บจัดการแล้วอาจารย์แค่บอกเขาเท่านั้น เห็นไหม ของอาจารย์ก็ไม่มีอะไรมากมาย ไม่มี อะไรแขวนป้ายเต็มไปหมดหรือไม่ก็เกณฑ์คนมาโอ้ทางบ้านไม่เอาอาจารย์แทบไม่มีเลยมีแม่ครัวมาทำเขาก็พากันมา เกือบ10 คนเนี่ยมาล้างถ้วยล้างชามเตรียม ของไว้ พรุ่งนี้ ส่วนเกี่ยวกับเรื่องวัดก็ไม่มีอะไรมากมายเพราะเนื้อที่มันน้อย แค่มาจัดระเบียบเพราะนั้น ก็ถือว่าคนเยอะนะ ถ้ารวมๆกันถ้ามานั่งที่ศาลาที่อาจารย์ทำนะ ที่มันพอดีเลยเต็ม แต่มันไม่กระจายออกไปข้างนอก คนนั่งข้างในบ้างข้างนอกบ้างก็ถือว่าเยอะกว่าทุกปี คนทางอื่นก็มา ส่วนมากมีแต่คนแก่ มานั่งทุกข์มาแหละมาบ่นอาจารย์ฟังโอ้ยขนาดอายุ70แล้ว ในกิเลสมันพาไป เกษียณออกมาแล้วปุ๊บมันก็ยังไปทำนู่นทำนี่อาจารย์บอกพอซะบ้างเด้อ กายมันไม่ไหวแล้ว70กว่าแล้ว มันพูดไม่ได้สงสารมันบ้าง ปล่อยให้เป็นเรื่องของลูกของหลาน รออายุป่านนี้อยู่เฉยๆมันอยู่ไม่ได้ กิเลสพาไปมันอยากทำนู่นทำนี่ เราไม่ดูตัวเราไม่ดูสังขารเห็นไหมท่านบอกให้รู้ตัวเองบ้างไม่รู้จักสังขารตัวเองแต่มันพูดถูกนะ เคยสังเกตสังขารเราไหมมันไหวไหม ให้ดูตามความเป็นจริง มันเหนื่อยไหมนี่ ปกติมันทำงานแป๊บเดียวมันเหนื่อยนะ ให้มันทำแล้ว พักมันทำมันพัก แต่เราไปโอ้รู้สึกว่ามันจะได้ ไอ้ตัวรู้สึกมันพาเราไป ดูกายเป็นหลักสิมันไหวไหม มันพอไหมนี่ไม่ใช่ไปดูกิจนะ ตัวอยากมันอยากอย่างนั้นนะ สังเกตกายกายมันไม่ไหว ก็ให้อยู่กับกายอยู่ดูตามความจริงของกายนั่นแหละ มันจะเข้าใจ กิจเรื่องกิจกายก็เรื่องกาย เห็นไหมอาจารย์เทศน์ให้เพื่อนอาจารย์ฟังอันนี้ อาจารย์บอกว่าสังเกตด้วยเวลาเธอทำงานเธอทุกข์นะ แต่พอเลิกงานแล้วทำไมเธอสบายเขาบอกอาจารย์รู้ได้ยังไงมันจริงนะเขาบอก ไม่ได้สังเกตเลยแต่มันเป็นอย่างนั้นน่ะเขาบอกเห็นไหม เพราะตอนเราเลิกงานมันจิตมันวางไง ไอตอนเราทำในจิตมันโอ้ มันตั้งใจเกินไป พอเลิกปุ๊บมันสบายเลยเห็นไหม เราไม่ได้วางมันวางของมันเอง เพราะจิตไม่มีภาระ ตอนมันทำงานมันคิดว่ามันมีภาระ ถ้ามันรู้ว่าไอ้คนทำงานไม่ใช่มันจะสบายนะ เห็นไหมคนทำงานคือใครคือกาย ตัวมันไม่ได้ทำนะ แต่มันกลับเก่ง แล้วทีเรียส ทั้งที่ตัวมันก็ไม่ได้ทำเห็นไหม ทุกคนเป็นหมดนะ ตอนทำงานโอ้โหยังก็อมทุกข์ ทั้งวันพอเลิกงานโอ้โหสบายโล่ง เบาแล้ว จับเอาความรู้สึกตัวนั้นวิธีเลิกงานมันเป็นยังไง จับจุดไม่ได้ก็ ทำความรู้สึกเหมือนกับตอนที่เราเลิกงาน นานเอาตอนทำงานเราเอาความรู้สึกตัวนั้นไปทำงานมันจะสบายนะนั่นถ้าเรียกทำงานปล่อยวาง เพราะคนที่ทำงานคือกายนะกายมันไม่รู้หรอก มันทำงานมันก็เคลื่อนไหวของมัน มันไม่ทำงานมันก็เคลื่อนไหวมีค่าเท่ากันนะ เห็นไหมเราไม่ทำงานเสาร์อาทิตย์เรายังเคลื่อนไหวเลยเห็นไหม เคลื่อนไปนู้นเคลื่อนไปนี่จะนั่งหรือยืน วนอยู่ทำงานก็เหมือนกัน แต่ตอนทำงานมันกลับเป็นทุกข์ แต่พอวันหยุดมันกลับสุข กายก็ทำงานปกตินะ ลมหายใจก็หายใจออกหายออกอยู่ทั้งวัน ตาก็ทำงานอยู่ทั้งวันหูก็ทำงานอยู่ทั้งวันเหมือนกันไม่ได้พักนะพวกนี้ เหมือนปกติเลย วันเสาร์ก็เหมือนกับวันทำงาน แต่วันทำงานเป็นทุกข์ แต่พอวันเสาร์วันอาทิตย์กลับสบาย นะไปสังเกตดู กายมันไม่รู้เรื่องเลยว่าเสาร์อาทิตย์ มันไม่รู้ แต่จิตต่างหากครับมันรู้แต่มันก็ไม่เข้าใจหลักของความจริง นี่ธรรมะคือความจริง ไม่ใช่อยู่ในตำราไม่อยู่ในพระสอน ตัวเองนั่นหรอก เอาตัวเองมาเป็นตำรา เอาตัวเองมาเป็นพระธรรมวินัยพระธรรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่ความรู้สึกตัวเราเนี่ยนะ แต่ละคนก็เหมือนเกิดไม่เหมือนกันนะ บางคนเกิด อากาศดีก็ตามสภาพแวดล้อมมันละคือธรรมชาติของใครของมัน บางคนอยู่ในห้องแอร์เนี่ยธรรมชาติของเขา บางคนอยู่ในออฟฟิศ นั่นธรรมชาติของเขาบางคนอยู่กลางแดดกลางทุ่งนานั่นธรรมชาติของเขา เขาเรียนรู้ธรรมชาติความเป็นจริงของตัวเองนั่นแหละธรรมชาติ กำลังสอนเราอยู่ ร่างกายของเรามันจะแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานั่นแหละคือหลักการของธรรมชาติมันแสดงให้เราเห็น ว่าขันธ์มันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะธรรมชาติแวดล้อมมันเป็นอย่างนั้น เราแค่ยอมรับนะมันเป็นของมัน เราไม่ต้องฝืน นั่นท่านบอกรู้ตามความเป็นจริงรู้แล้วปล่อยวาง รู้แล้วก็เฉย นั่นแสดงว่าเรา ยอมรับ ตัวยอมรับนะ เรากลายเป็นธรรมชาติไปในตัวนะ เรากลายเป็นธรรมะไปในตัวถ้าเรากลายเป็นธรรมชาติเราจะไม่ทุกข์เพราะอะไรเพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ